หัวแตกหนึ่ง อุ้ยแตกสอง เขียนโคตรยาว อุ้ยโคตรโหดเลยทีนี้ แพ้แล้ว เฮ้ยมีโอกาสชนะอยู่ นั่นไงตัว โหดมากเลยครับกดไลค์ให้ทุกคนเลย กดไลค์กดไลค์ พี่ เอ้า หายหมดเลย พี่ เอาพี่อยู่นี่
ไป
พี่เอาก่อเป้าพี่
First blood.
เอ้า
Blood. Double kill.
First blood. First blood. Double kill. Double kill.